สวัสดีครับผมเบนซ์88นะครับวันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับรถที่เรามานำเสนอนะครับจะเป็น Honda Civic FC นะครับคันนี้จะเป็นรถปี 2016 นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับจะเป็น 1.8E นะครับ นี่นะครับ สำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ Honda Civic คันนี้เป็นระบบไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ในส่วนของราคาก่อนนะครับ ราคาคันนี้เราตั้งอยู่ที่ 618,000 บาทนะครับ คันนี้ 618,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 90,000 กิโลนะครับ 90,000 กิโล ในส่วนของเลขไมล์เรารับประกันให้นะครับ รถของเราเรารับประกันให้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ คันนี้นะครับรถปี 2016 นะครับ 1.8E นะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วน Honda Civic FC คันนี้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กจะเป็นขอบ 16 นะครับ ขนาดยางนะครับจะเป็น 21555R16 นะครับ นี่นะครับ ในส่วน Honda Civic คันนี้นะครับ จะเป็นระบบนะครับ จะเป็นกุญแจรีโมทกดสตาร์ทมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ ในส่วนของกุญแจก็คือใส่กระเป๋าแล้วกดเปิดปิดอัตโนมัติเองได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านภายในรถก่อนนะครับ ถือว่ารถค่อนข้างสวยก็ค่อนข้างใหม่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันตรงพวงมาลัย รับบุนี่นะครับ สามารถกดรับโทรศัพท์ได้นะครับ กดสตาร์ทมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนฟังก์ชัน ประตูหน้าขวานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกพับ ไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงเองอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบออโต้เฉพาะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ ในส่วนด้านใน รถของเรานะครับ ดูจากตะเข็บกาวเราก็เน้นรถเดิมหมดเลยนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ซอกประตูเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของประตูหลังขวานะครับ นี่นะครับ ก็ดูค่อนข้างใหม่มากนะครับ ตะเข็บกาวนี้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานไม่มีแกะเลยนะครับ สำหรับ Honda Civic FC คันนี้จะเป็นรถปี 2016 นะครับ นี่นะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้จะเป็นรถสีขาวมุกนะครับ นี่นะครับสำหรับเชื้อเพลิงรถคันนี้นะครับรองรับ E85 นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับรองรับน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับถือว่า เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับสำหรับ Honda Civic FC คันนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนด้านท้ายรถถือว่าค่อนข้างกว้างมากนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับในส่วนของตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานไม่มีแกะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนห้องเก็บของในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายนะครับถือว่าค่อนข้างกว้างมากนะครับ Honda Civic FC คันนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่แรงยางอะไรถือว่าค่อนข้างครบนะครับ วิธีดูอีกอย่างหนึ่งนะครับความเดิมของรถนะครับดูตะเข็บกาวเดิมนะครับฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับเดิมหมดเลยนะครับ ยางอะไหล่ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ถือว่าอุปกรณ์ด้านท้ายนี้ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับในส่วนของ Honda Civic FC คันนี้นะครับเราขายที่ 618,000 บาทนะครับ 618,000 บาทนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2016 เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของ ประตูหน้าประตูหลังด้านซ้ายนะครับ เราก็เน้นรถเดิมจากโรงงานนะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงาน นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้ามีครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับ Honda เองนะครับทุกคันจะมีเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับจะบอกเลขตัวถังบอกโค้ดสีนะครับบอกเลขเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับรหัสเครื่องยนต์จะเป็น R18 นะครับ ภายในรถถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนด้านห้องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์ Honda Civic FC คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นรถปี 2016 นะครับขนาดเครื่องยนต์นะครับ 1,800 ซีซีรหัสเครื่องนี้จะเป็น R18 นะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นระบบเครื่องยนต์ iVTEC มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของความเดิมของรถก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ เบ้าหัวโช้คนะครับของเราเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ หรือจะเป็นเพจรถนะครับเพจฝากระโปรงนะครับก็เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวฝากระโปรงนี่ก็คือเดิมจากโรงงานนะครับ เดิมเลยนะครับ ในส่วนด้านความปลอดภัยนะครับคันนี้ก็จะมีระบบ Airbag กับ ABS มาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ ราคานะครับ 618,000 บาทนะครับรถปี 2016 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลนะครับ รถของเรานะครับเรารับประกันให้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์รับประกันให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วน ภายในรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมภายในส่วนภายในรถนะครับสำหรับ Honda Civic FC คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นรถปี 2016 นะครับ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับรถปี 2016 นะครับ จะเป็นรุ่น E นะครับ ดูจากภายในนะครับ นี่นะครับจอถือว่าค่อนข้างล้ำสมัยมากนะครับอันดับแรกนะครับดูจอนะครับ เป็นสำหรับตัวเลขรถคันนี้นะครับจะเป็นดิจิตอลนะครับบอกความเร็วนะครับ สำหรับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 93,000 กิโลนะครับ คันนี้จะเป็นระบบกดสตาร์ทนะครับ มีระบบกันลื่นกันไถลนี่นะครับ <coughs> จะมีระบบกันลื่นกันไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Airbag ABS ก็มีมาให้ครบนะครับ นี่นะครับในส่วนของระบบ Air นะครับ Air จะเป็น Air ระบบออโต้นะครับ ในส่วน Air นะครับ ในส่วนฟังก์ชันของด้านเครื่องเสียงนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของการปรับ ฟังก์ชันตรงพวงมาลัยที่ พวงมาลัยของเครื่องเสียงนะครับก็สามารถปรับได้เลยนะครับ นี่ครับสามารถเลือกโหมดได้นะครับ AM FM นี่นะครับ หรือสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ กับเครื่องเสียงสามารถกดรับโทรศัพท์ได้นะครับ นี่นะครับ มีเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับ จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับจะสังเกตเวลาเรากดโหมด Eco จะมีรูปต้นไม้นะครับสัญลักษณ์ต้นไม้โชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับสำหรับ Honda Civic FC คันนี้นะครับ ในส่วนของ Honda Civic FC คันนี้นะครับ จะเป็นระบบเบรก ออโต้ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับได้ยินเสียงไหมครับ ในส่วนของกระจกคู่หน้านะครับจะเป็นระบบ ออโต้ทั้งในส่วนของกระจกมองข้างนะครับจะเป็นออโต้ทั้งซ้ายและขวานะครับ เพิ่มความสะดวกมากเลยนะครับ ในส่วนของเบาะหน้าซ้ายนะครับก็สามารถปลดเซ็นทรัลล็อกเองได้นะครับ นี่นะครับในส่วนของเบาะนะครับ คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับดีไซน์มาถือว่าค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ในส่วนเบาะนะครับ นี่นะครับ ม่านบังแดดภายในรถถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านี่ใช้ได้ครบหมดเลยนะครับ เสียงเครื่องถือว่าค่อนข้างเงียบมากนะครับ มีการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับ นี่นะครับแผงข้างประตูนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ กุญแจนะครับกุญแจสำรองครบ2ดอกนะครับ ในส่วนของกุญแจรถ Honda Civic FC คันนี้นะครับ จะเป็นรถปี 2016 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับ ถือว่าการนั่งค่อนข้างสบายนะครับนิ่ม เบาะในส่วนของเบาะหลังนะครับเอนปรับได้พอดีนะครับ นี่นะครับ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็น นี่นะครับ กระจกไฟฟ้ามีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ นี้ในส่วนตรงนี้สามารถ เกี่ยวถุงเกี่ยวอะไรได้นะครับรับน้ำหนักได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ ถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับ หรือจะเป็นนี่นะครับ จะเป็นที่วางแขนนะครับ จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับถือว่าอำนวยความสะดวก อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ คันนี้เราตั้งราคาอยู่ที่ 618,000 บาทนะครับ รถของเรานะครับรับประกันให้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับอยู่ที่ 93,000 กิโลนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Honda Civic นะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้ รถจะเป็นรถปี 2016 นะครับ เครื่องยนต์ 1,800 นะครับสำหรับรุ่นจะเป็นตัว E นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างถือว่าค่อนข้างครบนะครับรถของเรานะครับเรารับประกันให้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับในส่วนเลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับ นี่นะครับ มีไฟหน้าเป็น Daylight เพิ่มความสวยงามมาให้จากโรงงานเลยนะครับ สำหรับ Honda Civic FC คันนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับเราขายอยู่ที่ 618,000 บาทนะครับณตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องรถอยู่นะครับเสียงเครื่องค่อนข้างเงียบมากนะครับ ราคารถนะครับ 618,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับสำหรับ Honda Civic FC คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ นี่นะครับ <coughs> คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผม คันนี้นะครับ ผ่อน7 ปีนะครับค่างวดอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับไม่ต้องดาวน์เลยนะครับผ่อน7 ปีค่างวดอยู่ที่ 11,727 บาทนะครับ หรือผ่อน6 ปีนะครับค่างวดอยู่ที่ 12,377 นะครับ หรือผ่อน5 ปีนะครับค่างวดอยู่ประมาณ 13,000 นะครับ ผ่อน4 ปีค่างวดอยู่ประมาณ 16,000 นะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีดาวนะครับค่างวดจะลดลงไปตาม อัตราส่วนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับ รถของเรานะครับมีให้เลือกเกือบ200 คันนะครับ รถของเรานี้เรารับประกันให้นะครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ สถานการณ์ช่วงโควิดอย่างนี้นะครับลูกค้าที่ไม่สะดวก มาดูรถตัวจริงนะครับแต่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะเซ็นไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับเรามีบริการส่งรถถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ เรา บริการ ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเบนซ์88ขอขอบคุณนะครับ